คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่ 1 ถึงแถวที่ 6 จะเป็นรางวัลที่ 1 แถวที่ 1 จะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่ 7 จะเป็นแถวที่ 10 ถึงแถวที่ 18 จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้าย 3 ตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งรวมทั้ง 4 ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่ 19 และแถวที่ 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นปักหลักสิบบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2567 สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน 3 สูตร ก็จะได้เลขเด่น 3 เลข แต่ละสูตรเข้ามาแล้ว 4 งวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่ 1 ใช้แถวที่ 3 บวกด้วยแถวที่ 8 บวกด้วยแถวที่ 14 บวกด้วยแถวที่ 15 และบวกด้วยแถวที่ 17 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขเด่น ปักหลักสิบบน มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่ 1 ตุลาคมปี 67 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่ 16 กันยายนปี 67 8 บวก 0 เป็น 8 8 บวก 0 เป็น 8 8 บวก 8 เป็น 16 16 บวก 0 เป็น 16 ก็จะได้เลขเด่น 6 เลขท้าย 2 ตัวบนงวดที่ 1 ตุลาคมปี 67 ออก 6 5 6 ก็เข้าเลข 6 นะครับ เข้าปักหลัก 10 บนเป็นงวดที่ 1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลา เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ได้เลขเด่น 2 ก็เข้าเลข 2 นะครับ เข้าปักหลัก 10 บน เป็นงวดที่ 4 ติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่ 1 นี้เราจะได้เลขเด่นปักหลัก 10 บน งวดที่ 1 ธันวาคมปี 67 ที่ถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่ 16 พฤศจิกายนปี 67 ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก 2 ตัวบน 2 1 7 บวก 3 เป็น 10 10 บวก 2 เป็น 12 12 บวก 3 เป็น 15 15 บวก 8 เป็น 23 ก็จะได้เลขเด่น 3 ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไปเลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่ 2 ใช้แถวที่ 1 บวกด้วยแถวที่ 4 บวกด้วยแถวที่ 5 บวกด้วยแถวที่ 13 และบวกด้วยแถวที่ 18 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขเด่น ปักหลัก 10 บน เอามาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่ 1 ตุลาคมปี 67 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่ 16 กันยายนปี 67 6 บวก 6 เป็น 12 12 บวก 6 เป็น 18 18 บวก 4 เป็น 22 22 บวก 4 เป็น 26 ก็จะได้เลขเด่น 6 เลขท้าย 2 ตัวบนงวดที่ 1 ตุลาคมปี 67 ออก 6 5 ก็เข้าเลข 6 นะครับ เข้าปักหลัก 10 บนเป็นงวดที่ 1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลา เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออก2ตัวบน2 1ก็เข้าเลข2นะครับเข้าปักหลัก10บนเป็นงวดที่4ติดต่อกัน มาดูกันนะครับว่าสูตรที่2นี้เราจะได้เลขเด่นปักหลัก10บนงวดที่1ธันวาคมปี67ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดที่16พฤศจิกายนปี67 1บวก2เป็น3 3บวก2เป็น5 5บวก9เป็น14 14บวก0เป็น14ก็จะได้เลขดับ4ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ
ญาตประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ วันนี้ผมจะนำพระราชบัญญัติรถยนต์พรบนะครับราคาประหยัดมาเสนอให้เพื่อนๆที่ใช้รถยนต์ส่วนบุคคล ไม่ใช้รับจ้างหรือให้เช่านะครับ สำหรับรถนั่งส่วนบุคคลไม่เกิน7ที่นั่งหรือรถ SUV หรือกระบะ4ประตูนะครับ รหัสตามสำเนาทะเบียนรถก็คือรย1นะครับที่มีป้ายทะเบียนสีขาว ตัวหนังสือสีดำ ปกติราคาจำหน่าย645 บาท 21 สตางค์วันนี้ผมมาเสนอลดพิเศษนะครับ อย่างกรณีบริษัทไอแคร์470อันนี้ลดไป170นะครับแล้วก็บริษัทอื่นๆอีก5บริษัทนะครับก็ลองดูนะครับ แล้วก็สำหรับรถปิกอัพ2ประตูนะครับรถกระบะ2ประตูรหัสรย3ทะเบียนสีขาวตัวหนังสือสีเขียวนะครับปกติจะราคา967 บาท 28 สตางค์วันนี้เสนอราคาพิเศษนะครับสำหรับ iCare ก็710 บาทซึ่งลดไป250 บาทกรณีบริษัท iCare 470อันนี้ลดไป170นะครับแล้วก็บริษัทอื่นๆอีก5บริษัทนะครับก็ลองดูนะครับ แล้วก็สำหรับรถปิกอัพ2ประตูนะครับรถกระบะ2ประตูรหัสนะครับปกติราคา 1,182 บาท 35 สตางค์วันนี้ก็สำหรับบริษัท iCare ก็ลดเหลือ840 บาท ก็เหลือ300ลดไป300กว่าบาทนะครับแล้วก็อีก5บริษัทเพื่อนๆก็ลองดูนะครับผมขอย้ำอีกทีนะครับสำหรับรถใช้เฉพาะส่วนบุคคลไม่รับจ้างหรือให้เช่านะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็เตรียมเอกสารตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ สำหรับเอกสารกรมธรรม์ผมจะส่งเป็นไฟล์ PDF ทางไลน์นะครับ ซื้อสินค้าแล้วไม่รับคืนนะครับ กรณีที่ เพื่อนๆต้องการกรมธรรม์ฉบับจริงทางไปรษณีย์ผมก็จะส่งให้ได้นะครับแต่ขอค่าบริการค่าขนส่ง30 บาทนะครับแล้วก็จะได้รับกรมธรรม์ภายใน7วันก่อนส่งเอกสารก็ตรวจสอบนะครับว่าทะเบียนรถเลขตัวถังว่าชัดเจนหรือเปล่านี่สำคัญนะครับไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะไม่คุ้มครองนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สแกน QR code เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ หรือจะพิมพ์ในไลน์เพิ่มเพื่อนก็ @619hlvru นะครับ ถ้าสนใจสอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะครับที่เบอร์ติดต่อ 2739598 อันนี้ก็เป็นหมายเลขใบอนุญาตประกันวินาศภัยของผมนะครับ ขอบคุณครับ
ต่อไปเป็นสูตรที่ 3 ใช้แถวที่ 1 บวกด้วยแถวที่ 2 บวกด้วยแถวที่ 12 บวกด้วยแถวที่ 15 และบวกด้วยแถวที่ 17 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วย 2 ก็จะได้เลขเด่น ปักหลัก10บน มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 1 ตุลาคมปี 67ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่ 16 กันยายน ปี 67 6 บวก 0 เป็น 6 6 บวก 0 เป็น 6 6 บวก 8 เป็น 14 14 บวก 0 เป็น 14 14 บวก 2 เป็น 16 ก็จะได้เลขเด่น 6 เลขท้าย 2 ตัวบนงวดที่ 1 ตุลาคมปี 67 ออก 6 5 ก็เข้าเลข 6 นะครับ เข้าปักหลัก10บนเป็นงวดที่ 1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลา เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก 2 ตัวบน 2 1 ก็เข้าเลข 2 นะครับ เข้าปักหลัก10บนเป็นงวดที่ 4 ติดต่อกันเอามาดูนะครับว่าสูตรที่ 3 นี้เราจะได้เลขเด่นปักหลัก10บน งวดวันที่ 1 ธันวาคมปี 67 ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่ 16 พฤศจิกายน ปี 67 1 บวก 8 เป็น 9 9 บวก 7 เป็น 16 16 บวก 3 เป็น 19 19 บวก 8 เป็น 27 27 บวก 2 เป็น 29 ก็จะได้เลขเด่น 9 ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเลขดับปักหลัก10บน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด 0% 10 เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว แถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ โดย Line ID ของผมนะครับ @619hlvru มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร 092-273-9598 ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆ ผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยไลน์ ID ของผมนะครับ @812cxwqb มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ